เฮ้ยเมื่อคืนฝนไม่ตกจริงด้วย
นี่ครับวิธีของเสี่ยครับผม
เสียต้มมกอยู่ครับ อันนี้ลูกน้องหยุดลูกน้องหยุด
เย็นเคการเป็นเจ้าของกิจการนะครับ ทุกท่านครับไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ
ไปหาแล้วกูตัดผมใหม่เลย
ครับสวัสดีครับ เพื่อนๆใน Facebook และ ไอ จี ของผมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ Chamigo นะครับ นี่เจ้าของร้านนะครับเพื่อนผมนะครับ เพื่อนกิจนะครับผม
ครับสวัสดีครับ
ก็เปิดร้านที่จังหวัดพิจิตรว่าเป็นแลนด์มาร์คอีกหนึ่งแลนด์มาร์คนะครับที่ที่โอ้โหสาวๆเยอะมากเลยทีเดียวเพราะว่ามึงเนี่ย
พิจิตร ใช่ใช่บ่ายๆคนเพียบ
มึงอะส่งอวดกูบ่อยว่าหญิงเยอะที่นี่
อ่าใช่
อันนี้เมียไม่รู้ใช่ไหม
ไม่รู้ไม่รู้รู้แล้วตอนนี้รู้แล้ว
ร้านที่มันเป็นชานมไข่มุกที่แบบพ่นไฟนี่เยอะมากเลยนะ
ใช่เยอะมาก
ทำไมวะอันนี้ยังไม่เคยกินเลยนะรสชาติมันแตกต่างจากไม่พ่นไฟยังไง
อ่าอ่า คือถามว่า ไอ้พ่นไฟไม่พ่นไฟเนี่ยคือใช้ตัวเดียวกันนึกออกไหม
อ๋อ
อ่า เพียงแต่เพิ่มไอ้พวกวิปครีมเข้าไปไง
อ๋อ
วิปครีมแต่ละที่เขาก็ทำเป็นเอกลักษณ์ของเขาอะไรเงี้ยนึกออกป่ะอ่าอร่อยไม่อร่อยก็ว่ากันไปแต่ของเราเป็นแบบใส่ชีสด้วย
เออ อ๋อเหรอ
อ่าแต่กลิ่นมันจะไม่แรง
ผลไม้มันมีชาด้วยเหรอวะ
ใช่คือผลไม้เนี่ยมันก็จะเป็นชาผลไม้เป็นเบสหลัก
อันนี้เพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ย
อ่าแล้วเราก็เติมพวกกลิ่นพวกนี้เข้าไป
เออ
เออมันก็จะอร่อยในเอกลักษณ์ของมันอ่ะ
ร้านมึงเนี่ยสวยมากเลยนะ
เนี่ยอลังการเนี่ยเนี่ยอลังการมากดู
เออเนี่ย อ้าวมาดูฉากนี้
อันนี้คือภาพวาดนะอันนี้พวกภาพใช้คนวาดนะครับไม่ใช่ไม่ใช่พวกอะไรนะไม่ใช่พวกวอลเปเปอร์นั่นแหละเออ
เออ เออเออปกติมันจะเหมือนแบบวอลเปเปอร์
ใช้คน อ่าใช่
อันนี้เป็นศิลปินที่นี่เลยใช่ไหม
ใช่ครับคนที่นี่เลยเออแล้วสุดยอดมาก
ให้กินหลายน้ำเลย นี่อะไร นี่
อันนี้อันนี้ลิ้นจี่พาสเทล
เออ
โซดา
เออ เฮ้ยแก้วมันหรูหรามากเลยว่ะ
ใช่ตัวนี้แก้วมันเป็น reuse นำไปใช้ได้อีก
เอาเหรอ
อ่าใช่
คือหมายความว่าถ้าเกิดซื้อจากร้านมึงไป Chamigo เนี่ยก็สามารถนำไปใส่
น้ำนู่นนี่นั่นได้อีกเออเออใช่ใช่
นะ ที่บ้านอีกได้อ๋อเหรอ มันก็อารมณ์เหมือนเรากินแบบว่าพวกน้ำผลไม้ที่เป็นแบบว่าโซดาอะไรพวกนี้ใช่ป่ะ
อ่าอ่าใช่แต่แบบ แต่น้ำลิ้นจี่นี่สุดยอด
อือหือสดชื่นว่ะเฮ้ยดีเลยอ่ะดีว่ะ
เออสุดยอดจริงๆน้ำลิ้นจี่ตัวนี้อ่า
อย่างนี้แก้วเท่าไหร่วะ
ห้าสิบบาทเอง
เฮ้ยโอเค
เออห้าสิบบาท
แล้วได้แก้วแบบ reuse ด้วยนะ
ใช่ได้แก้วใช้ด้วยถูกต้อง
เฮ้ยโอเคเลยอ่ะ ถือว่ามันเป็นแบบกิมมิคที่
คือเมนูอันดับหนึ่งไง
อืม
ถ้าเกิดคนไม่ชอบพวกชานมนะถ้าเกิดจะกินไข่มุกเนี่ยต้องลองชาไต้หวันของแต่ละเจ้ามันไม่เหมือนกันทุกคนจะมีสูตร
เออ จริง
อ่าบางคนว่าเจ้านี้ละเข้มไปไม่นัวอะไรเงี้ยอ่าอันนี้ลองดูมันจะกลางๆ
ๆอ่า ลองดูลองดู
เป็นรสสาธารณะ
ก็รถสาธารณะก็เข้าซอยก็ประมาณห้าบาท
ใช่
ไกลหน่อยก็สิบบาท
ใช่
แล้วสองแถววัดเนนก็โดนไล่ออก
อืมผลประจำ
อืม ดีเลยว่ะ
ถึงบอกไงถ้าไปกินบางบางบางเจ้าเนี่ย
เฮ้ย กูไม่ได้กูไม่ได้แกล้งชมมึงนะ
อ่าอ่า
มึงรู้
อ่า
ถ้าเกิดกูไม่อร่อยกูก็จะบอกมึงว่าไม่อร่อยเลยอ่ะกูพูดตรงๆอ่ะรู้อยู่ว่าเพื่อนปากหมา
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า อ่าใช่
อืม
มันจะกรึบกรึบใช่ไหมอ่ามันจะตัดกับมุกที่นิ่มๆใช่ไหมอ่า
อืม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  เออเออดีดีอันนี้ดีอันนี้อันนี้โหแล้วสามห้าบาท
โอเค ใช่สามสิบห้าบาทนี่สามสิบห้าบาท
มึงพูดจริงปะเนี่ย
จริงสามสิบห้าบาทอันนี้ห้าสิบคือถ้าแก้วอย่างเงี้ยแก้วเนี่ยไซส์ M เนี่ยแต่ถ้าเกิดเป็นชีสตัวเนี้ยคือเราพ่นไฟใช่ไหมพ่นไฟก็จะเพิ่มมาเป็นสี่สิบเก้า แต่ถ้าเกิดแก้วยีราฟเนี่ยไม่ได้พ่นไฟใส่ใส่แบบนี้ใช่ไหม ไอ้ห้าสิบเก้าบาท
แปดสิบกูยังว่าไม่แพงเลย
อ่า
เอาจริง
ก็คือถึงบอกว่าคือราคามันจับต้องได้บางคนเห็นร้านอุ้ยแม่งจะแพงไหมอะไรไหมเออราคาจับต้องได้และรสชาติเนี่ยไม่ใช่ว่าราคาถูกรสชาติจะไม่ดีนะ
ก็นั่นน่ะดิ คือกูอ่ะที่เท่าที่ส่งมาให้กูดูทุกวันเนี่ย
อ่า
กูก็คิดว่าเอ้ยทำไมคนเข้าร้านมันเยอะวะเอ้ยวันนี้กูรู้ละกูเข้าใจแล้วว่าแม่งของร้านมึงร้านเป็นของดีแล้วก็ราคาแม่งไม่แพง
คือ ถ้าใหม่ๆเนี่ยคนก็จะเข้าใจว่าคนก็จะเข้าเพราะว่าร้านเราสวยถูกไหม
อืม อืม
แต่ถ้าไม่ไม่อร่อย
อืม
ก็ก็ครั้งเดียวถูกไหมเพราะแค่มาแล้วร้านสวยถ่ายรูปจบถูกไหมแต่เนี่ยคือมันอร่อยไง
ใช่ อ่าฮะ คุณภาพและราคาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เป็นตัวที่แบบสอดคล้องกันเรื่องของการทำธุรกิจอะเนาะ
อ่าอ่า ใช่ใช่
อีกหนึ่งอย่างที่ผมจะบอกว่าเขามีกาแฟด้วยนะ
อ่า
มีกาแฟแบบกาแฟสดด้วยนะคือผมมาชอบกินกาแฟสดนะครับ ก็เลยให้มันชงให้รสชาติดีเลยก็รายได้เดือนนี้ก็ตกประมาณสี่แสนแปดแล้วใช่ไหมฮะ
อ๋อไม่ใช่กู้ที่กู้มาเนี่ย
ทำไมภรรยาขาอ่อนขนาดนั้น
เออคือ
พอบอกสี่แสนแปดขาเปี้ยอย่างนี้เลย
อ่าฮะ
ครับผมใครที่มาจังหวัดพิจิตรนะแล้วเข้าเมืองนะครับมาได้เลยนะผมไม่ได้บอกว่าให้แวะแค่แวะมาหรือจะมานะแต่ต้องบอกว่ามาได้เลยนะครับ และอยากให้มานะครับที่ Chamigo แห่งนี้ที่ร้านของเพื่อนรักของผมเองโอ้ร้านเขาโดดเด่นกว่าคนชาวบ้านกับเพื่อนเลยคือต้องบอกว่าร้านโดดเด่นสไตล์โมเดลแล้วก็มีเอกลักษณ์มีสไตล์มาถ่ายรูปเล่นกันได้เอาแวะมาครับ Chamigo สาขาพิจิตรและในเร็วๆนี้ที่พิษณุโลกด้วยนะครับผม